สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ วันนี้ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วนะครับ หน้าตาสดใสไหม เมื่อคืนถ่ายท้องดีเพราะอะไรครับ เพราะ ทาน บูมนะครับไฟเบอรี่นะครับ ระบบขับถ่ายย่อยเรียบร้อยครับ สดชื่นแจ่มใสโอเคนะครับ เช้านี้ ตื่นมาปั๊บเราก็ต้องวางแผนในการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับ เราวันนี้เราทำอะไรบ้างผมเมื่อคืนนะครับ นอนดึกไปนิดนึงแต่ว่ายังสดชื่นอยู่นะครับ เพราะว่าเราทานอาหารเสริมตั้งแต่ ตอนเช้ายันค่ำนะครับมันเสริมพลังเสริมมันมีสารสกัดหลากหลายของ บูมนะครับเพราะฉะนั้นเลยทานเยอะร่างกายเลยแข็งแรงวิ่งสบายมาก6 กิโลเมตรนอน5 ทุ่มเพราะว่าอะไรครับเมื่อก่อน ฟังความรู้อย่างเต็มอิ่มจากครูแม่โน้ตตั้งแต่1 ทุ่มยัน5 ทุ่ม ท่านสอนทั้ง skill set แล้วก็ mindset ทุกอย่างนะครับ แนะนำหมดทุกอย่างนะครับ คำคมวันนี้ก็คือนะครับ เดินตามคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าทั้งชีวิตนั่งคิดเอง มีอะไรอีกไหมมีอีกหนึ่งนะครับ ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเพราะฉะนั้นเราเดินตามคนสำเร็จที่เขามาเล่าสู่ฟังเขาได้เดือนละ10 ล้าน แล้วเรา เดือนนี้ได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่ถึง1 ใน 10ของเขาเลยเพราะฉะนั้นเดินตามเขาเผื่อที่ บังเอิญแล้วโชคดีแล้วเขาทำตามที่เรา ได้รับการสั่งสอนมาเราต้องสำเร็จนะครับ เป้าหมายเราต้องถูกทำลายนะครับ หลังจากที่วิ่งออกกำลังกายพร้อมกับฟังซาวข่าวนะครับวันนี้ฟังซาวข่าวเรื่องอะไรครับ ซาวข่าวเกี่ยวเรื่อง บอสพรบอกว่าการสื่อสารที่ดีนั้น จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ Input เท่ากับ Output Input แล้วครับเราต้องฟังเยอะๆฟังมากๆฟัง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 แล้วก็สมองมาจัดกระบวนความคิดให้เราเองนะครับ Output นะครับ ทีนี้นะ Output เราจะสื่อยังไงให้ทีมงานเราฟังแล้วเข้าใจแล้วก็มีกำลังใจนะครับอันแรกก็ต้องคือต้องมีคำคมนะครับเมื่อกี้คำคมแล้วไงนะครับที่ให้ไป2คำแล้ว นะครับ คำคมตัวที่3เลยครับความพยายามคือความสำเร็จนะครับทำเข้าไปเถอะทำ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 นะครับแล้วก็ทำนะครับ ได้คำคมนะครับ2ต้องมีนิทานเล่าเรื่องนะครับนิทานเล่าเรื่องก็ยกตัวอย่างเช่น เมฆ น้อยกับต้นไม้ชราหรือต้นไม้แก่นะครับ วันหนึ่งมันหน้าฤดูแล้งนะครับ ต้นไม้ชราก็บอกเมฆน้อยขอฝนหน่อยเมฆน้อยบอก ผมมีน้อยเดี๋ยวผมไปหาก่อนแล้วก็มานะครับ1 เดือนผ่านไปเมฆน้อยมีน้ำฝนเต็มที่นะครับ มาโปรยปรากฏไปดูปรากฏว่าต้นไม้ชราเหี่ยวเฉาตายไปแล้วนะครับแสดงว่าอะไรครับ การให้อะไรกับเขาต้องให้กับตรงตามต้องการนะครับแล้วก็ตรงเวลานะครับให้อย่างเต็มที่แล้วก็จะสำเร็จนี่ไง เป็นนิทานนะครับ คำที่3นั่นก็คือ อันที่3สื่ออย่างไรถึงจะสำเร็จก็คือ เมื่อเรามีปัญหานะครับเรารับปัญหามาเราก็ถามปัญหาตอบนะครับ เช่นบอกว่าไม่มีเงิน ที่จะไปลงทุน เราก็บอกว่าทำไมถึงไม่มีเงิน ลองคิดดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวเงินลงทุนไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวทำไปทีละหน่อย เดี๋ยวเงินก็มาแล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เช่น สมัครเป็น distributor ทำขยันทำงาน มีเงินก็เพิ่มเป็น supervisor จาก supervisor เสร็จก็เป็น dealer dealer เสร็จก็ โอ้ มีหนทางเจริญเติบโตอีกเยอะเลยครับ บริษัทก็มั่นคงนะครับดิไอคอน เพราะฉะนั้น เรานะครับมาทำงานร่วมกันเถิดขอเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เงินทอง 200,000 กว่าบาทนะครับ ไปฝากธนาคารได้เท่าไหร่ มาทำงานกับบริษัทไอคอน ลงทุน 250,000 กว่า รับรองได้ ไม่เกิน 3 ปี เห็นเงินล้าน นะครับ คนสำเร็จเขาบอกไว้งั้น เราเชื่อเราต้องมาลงทุนกัน มาทำงานกันนะครับ มาทำงานกับผม รับรองได้ ผมจะพาท่านไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับ ไฟเบอรี่นะครับ รูมไฟเบอรี่ รูมไฟเบอรี่ รูมไฟเบอรี่ทานตัว สวัสดีครับ